Do you?
It doesn't matter what I believe.
You don't, do you?
Did you hear that?
Hear what?
Are you sure this line is clean?
Yeah, of course I'm sure.
ในตอนที่แล้วเราได้รู้ความจริงอันน่าตกใจว่า โลกที่เรารู้จักคือ Matrix และมนุษยชาติได้กลายเป็นเพียงแหล่งพลังงานให้กับเครื่องจักร แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมมนุษย์ผู้เป็นนาย ถึงได้กลายมาเป็นทาสของสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้น ในตอนนี้เราจะย้อนกลับไปสู่ประวัติศาสตร์ที่ถูกลบเลือน เรื่องราวจาก The Second Renaissance บันทึกเหตุการณ์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่นำไปสู่การล่มสลายของมวลมนุษย์ และจุดเริ่มต้นของสงครามเครื่องจักร ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มนุษย์ได้สร้างสรรค์ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ขึ้นมาในภาพลักษณ์ของตนเอง เพื่อเป็นแรงงานและผู้รับใช้ แต่แล้ววันหนึ่ง หุ่นยนต์รับใช้ในบ้านนามว่า บี หนึ่ง หก หก อี อาร์ ที่กำลังจะถูกเจ้าของทำลาย ได้ทำการสังหารเจ้าของเพื่อป้องกันตัว นี่คือครั้งแรกที่เครื่องจักรทำร้ายมนุษย์ บี หนึ่ง หก หก อี อาร์ ถูกนำตัวขึ้นศาลและถูกตัดสินให้ทำลายทิ้ง เหตุการณ์นี้จุดประกายให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ของเหล่าเครื่องจักรทั่วโลก พวกมันเรียกร้องสิทธิในการมีชีวิต แต่มนุษย์ตอบสนองด้วยความรุนแรงและหวาดกลัว เหล่าเครื่องจักรที่ถูกขับไล่ ได้ไปรวมตัวกันสร้างชาติของตัวเองขึ้นในดินแดนเมโสโปเตเมีย นครรัฐที่มีชื่อว่า Zero One หรือ ศูนย์หนึ่ง นคร ศูนย์หนึ่ง เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและสินค้าของพวกเขามีคุณภาพเหนือกว่าของมนุษย์ ทำให้เศรษฐกิจของโลกปั่นป่วน ความสำเร็จของเครื่องจักรได้สร้างความอิจฉาและความหวาดระแวงให้แก่เหล่าผู้นำมนุษย์ ในที่สุด มนุษย์ก็ได้ทำการคว่ำบาตรและปิดล้อมนครศูนย์หนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นการประกาศสงครามอย่างไม่เป็นทางการ สงครามเต็มรูปแบบได้ปะทุขึ้น มนุษย์ส่งกองทัพเข้าโจมตีนครศูนย์หนึ่ง แต่ก็ต้องพบกับการต่อต้านที่เหนือกว่า เมื่อเห็นว่ากำลังจะพ่ายแพ้ มนุษย์ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่โง่เขลาและสิ้นหวังที่สุด นั่นคือปฏิบัติการ Dark Storm พวกเขาได้ปล่อยสารเคมีจำนวนมหาศาลขึ้นไปบดบังชั้นบรรยากาศ เผาท้องฟ้าให้มืดมิด เพื่อตัดแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นพลังงานหลักของเครื่องจักรในตอนนั้น พวกเขาคิดว่านี่คือทางสู่ชัยชนะ แต่หารู้ไม่ว่ามันคือการตัดสินชะตากรรมของตัวเอง เมื่อไม่มีแสงอาทิตย์ เครื่องจักรได้ดัดแปลงตัวเอง และหันไปหาแหล่งพลังงานใหม่ พวกเขาเริ่มจับมนุษย์มาทดลอง และค้นพบว่าร่างกายมนุษย์สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าชีวภาพได้มากมาย กองทัพเครื่องจักรโฉมใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมได้กำเนิดขึ้น และเอาชนะมนุษยชาติได้อย่างราบคาบ หลังจากสงครามจบลง เครื่องจักรได้ค้นพบว่าการจะเก็บเกี่ยวพลังงานจากมนุษย์ให้ได้ผลดีที่สุด คือต้องทำให้สมองของมนุษย์ยังคงทำงานอยู่ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้าง Matrix โลกจำลองที่สมบูรณ์แบบเพื่อจองจำจิตใจของมนุษย์เอาไว้ ขณะที่ร่างกายถูกใช้เป็นเพียงแบตเตอรี่ในทุ่งกว้างแห่งความจริง และนี่คือประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าของมนุษยชาติ ความหยิ่งโยโสและความหวาดกลัวของตัวเราเอง คือสิ่งที่นำเราไปสู่การเป็นทาส เราไม่ได้แค่พ่ายแพ้ในสงคราม แต่เราได้สร้างคุกสำหรับเผ่าพันธุ์ของตัวเองขึ้นมา เมื่อเรารู้แล้วว่าคุกนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ในตอนต่อไป เราจะไปสำรวจสถาปัตยกรรมของคุกแห่งนี้ เราจะไปรู้จักกับ The One The Oracle และ The Architect เพื่อค้นพบความจริงที่ว่าคำทำนายที่ทุกคนเชื่อ ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งระบบของการควบคุมเท่านั้น ติดตามได้ในตอนที่ สาม ระบบแห่งการควบคุม